ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มักนอนหลับแล้วฝันร้ายบ่อยๆ ลองฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เป็นไปได้ไหมว่าฝันร้ายที่เกิดขึ้นซ้ำๆ อาจเป็นสัญญาณจากจิตใจข้างในที่กำลังพยายามส่งสารบางอย่างถึงเรา ถ้าเรากำลังคิดว่าชีวิตประจำวันของเราดีแล้ว เราสบายใจดี เรามีความสุขดีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงชอบฝันร้ายในตอนกลางคืน ฝันร้ายมักเกิดขึ้นเมื่อเวลาที่เรามีความกลัวหรือความกังวล ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในชีวิตจริง แต่เมื่อเราไม่รู้ตัวว่าเรามีความกลัวหรือความกังวลเหล่านี้ เราปล่อยให้มันสะสมอยู่ในจิตใต้สำนึก ฝันร้ายจึงเป็นวิธีที่จิตใต้สำนึกกำลังใช้เพื่อเตือนให้เราได้ตระหนักถึงสิ่งที่เรายังไม่รู้ไม่เข้าใจเกี่ยวกับตัวเราเอง จากงานวิจัย American Psychological Association หรือ APA พบว่าฝันร้ายปะทุขึ้นจากจิตใต้สำนึกของผู้ที่มีความเครียดจากความกลัว หรือความกังวลโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าฝันร้ายสะท้อนถึงสิ่งที่เราอาจยังไม่ยอมรับ หรือยังไม่รู้ไม่เข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง ดังนั้น การรู้จักตัวเองมากขึ้น จึงสามารถช่วยลดความถี่และความรุนแรงของฝันร้ายได้ค่ะ มีกรณีศึกษาของผู้ที่มีฝันร้ายอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการถูกไล่ล่า หรือถูกทำร้าย เมื่อผู้ป่วยเข้ารับการบำบัดด้วยการฝึกสมาธิและการตีความฝัน พวกเขาได้พบเจอว่าฝันร้ายเหล่านี้มาจากความกลัวและความรู้สึกที่พวกเขามีในชีวิตประจำวัน เช่น การกลัวความสูญเสีย หรือความรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ เมื่อพวกเขาเริ่มเข้าใจและยอมรับมัน ความกลัวเหล่านี้จะเริ่มลดกำลังลง ทำให้ฝันร้ายลดลงและหายไปในที่สุด คาร์ล จุง นักจิตวิทยาชื่อดังเชื่อว่าความฝันคือภาพสะท้อนของจิตใต้สำนึก จุงใช้ความฝันเป็นเครื่องมือในการสำรวจจิตใจของผู้ป่วย เพื่อค้นหาความกลัว ความขัดแย้งภายในใจ หรือความปรารถนาที่พวกเขาไม่รู้ตัว จุงเชื่อว่าการสำรวจและทำความเข้าใจกับฝันร้ายนั้น สามารถช่วยให้คนรู้จักตัวเองได้มากขึ้น สรุปนะคะ ความกลัวและความกังวลที่ยังไม่ได้รับการยอมรับและการแก้ไขในชีวิตจริง สามารถสะท้อนออกมาในรูปแบบของฝันร้าย การรู้จักตัวเอง รู้เท่าทันอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองนั้น จะทำให้เราสามารถเผชิญหน้าและจัดการกับความกลัวและความกังวล ที่เป็นต้นเหตุของฝันร้ายในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ